คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณวิเคราะห์ตัวเลข โดยคำนวณจากสถิติย้อนหลังเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแอดต้อมเหรียญสลึงนะคะ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ ประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูเด่นสองตัวล่างกันนะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบบนหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวกหนึ่งคงที่นะคะ เราคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ผลรางวัลงวดต่อมาออกสามเจ็ด เจ็ดเข้าไปที่ หน่วยล่างนะคะ งวดต่อมาคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งผลรางวัลออกเก้าเก้านะคะเก้าเข้าไปที่ สิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะคะมาสองตัว งวดต่อมาคำนวณได้หนึ่งสองสามสี่ ผลรางวัลออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเข้าไปที่หน่วยล่างนะคะ งวดต่อมาค่ะคำนวณได้ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ ผลรางวัลงวดต่อมาออกหกห้า มาทั้งสองตัวเลยนะคะห้ากับหก นี้มาทั้งสองตัว งวดต่อมาคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งผลรางวัลสองตัวล่างออกเก้าเก้านะคะเก้ามาทั้งสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะคะ เรามาดูการคำนวณ งวดประจำวันที่หนึ่งกันนะคะ หนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะคะ เด่นล่างสูตรที่หนึ่งเราคำนวณได้ห้าหกเจ็ดแปดค่ะ เราไปดู เด่นล่างสูตรที่สองกันต่อ เลยนะคะ เด่นล่างสูตรที่สองนะคะเราใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้ง บวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ คำนวณได้หนึ่งสองสามสี่ ผลรางวัลออก สามเจ็ด สามเข้าไปที่สิบล่างนะคะ งวดต่อมาคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองผลรางวัลออกเก้าเก้า เก้าเข้าไปที่ สิบล่างกับหน่วยล่างนะคะ เรามาดูเด่นล่างสูตรที่สองกันนะคะ สูตรเราใช้หลักแสนบวกกันสองครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะคะแล้วก็นับทีละแต้มได้สี่ตัวนะคะ สูตรคำนวณได้หนึ่งสองสามสี่ ผลรางวัลงวดต่อมาออกสามเจ็ด สามเข้าไปที่สิบล่างงวดต่อมาคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสองผลรางวัลสองตัวล่างออกเก้าเก้า เก้าเข้าไปที่สิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะคะงวดต่อมาคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสามผลรางวัลออก เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเข้าไปที่ หน่วยล่างนะคะงวดต่อมาคำนวณได้ห้าหกเจ็ดแปดค่ะผลรางวัลสองตัวล่างออกหกห้า อ่าสูตรนี้ก็มาทั้งสองตัวนะคะห้าหก งวดต่อมาคำนวณได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง ผลรางวัลสองตัวล่างออกเก้าเก้านะคะ เก้าก็มาทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ เอามาดูการคำนวณของงวดประจำวันที่หนึ่งกันค่ะหนึ่งบวกกันสองครั้งได้สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์ บวกทีละหนึ่งแต้มก็จะเป็นหนึ่งสองสามสูตรที่สองนะคะเราคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสามค่ะ เราจะไป เปรียบเทียบเทียบชนกันนะคะว่าสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชนเลขอะไรนะคะ เรามาดูการเทียบชนนะคะเทียบชนสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะคะ สูตรที่หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์สูตรที่สอง หนึ่งสองสามสี่ สองสูตรไม่ชนกันนะคะจับมัดวินกันนะคะผลรางวัลออกสามเจ็ดตัวนี้นะคะ งวดต่อมา ชนนะคะชนกันที่เก้าศูนย์หนึ่งผลรางวัลออกเก้าเก้างวดต่อมาชนกันที่หนึ่งสองสาม ผลรางวัลออก เจ็ดหนึ่ง อันนี้ตัวชนมานะคะตัวชนมา งวดต่อมาตัวชน ชนทั้งสี่ตัวเลยนะคะมาสองตัว ห้าหก งวดต่อมา ก็ชนทั้งสี่ตัวมาเก้าเก้า นะคะ สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะสองสูตรไม่ชนกันนะคะห้าหกเจ็ดแปดสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองศูนย์หนึ่งสองสาม เราจะ นำสองสูตรนี้ไปจับมัดวินกันค่ะ เรานำสองสูตรจับมัดวินกันนะคะไม่ปักหลักจะได้ทั้งหมดสิบหกชุด นะคะก็จะได้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง และแปดสามนะคะชุดนี้ยังเป็นชุดเต็มนะคะเรายังไม่ตัดนะคะก็คลิปต่อๆไปเดี๋ยวแอดมาตัดให้เหลือน้อยชุดกันอีกทีนะคะอ่าก็เล็งๆไว้นะคะรักชอบตัวไหนนะคะก็ขอให้สมาชิกทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ การคำนวณก็เป็นการคำนวณย้อนหลังจากสถิติเท่านั้นนะคะเราไม่อาจทราบว่าจะเดินหน้าต่อไป หรือไม่นะคะ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ